ปดมากกว่าท่านไหนเขาท่านได้เลือกตั้งเทียเนาะเพราะว่าเขาอยู่ไปอยู่
สาว
พี่น้องตลาดปลาแดกกำลังโสกันเว้าพื้นกัน ผู้ใดเว้าพื้นไผอยู่ในนี่
อีกแล้ว
แม่อย่าเว้าพื้นแต่เลี้ยงผู้อื่น
ไม่ได้บอกพื้นหมายถึงว่า
เว้าเรื่องจริงเลย
เรียกตั้งสะดอก
เว้าเรื่องจริงไปเลยบ่ต้องเว้าพื้นดอก
เขาสิเรียกตั้งมือใด สะดอกว่า
<laughs>
ไม่ได้บอกพื้นคน บอกให้ได้ยินเลยค่ะเราบอกคน
เว้าพื้นเว้าเรื่องจริงเลยบ่ต้องเว้าพื้น ตลาดปลาแดกคุณนายปลาแดกบ่ได้ไปไสมาไสนำบ้านนำเมืองเพิ่นจักเที่ย
โรงงานปลาแดก
เฝ้าปลาแดก <laughs> เดี๋ยวยาสิพาไปซื้อทองมันสิไปบ่
ไปค่ะ ไปเดี๋ยวนี้เลยมา ก็บอกว่าไปเดี๋ยวนี้ไปเดี๋ยวนี้
<laughs> ยายาสิพาไปซื้อทองมันสิทับสิทับทาว่าไปซื้อทองเดี๋ยวนี้มันสิเคิกบ่
เพราะว่าจำได้ว่าตอนนั้นยาบอกว่าสิให้คนละหาสิบตังค์ยา
<laughs> ลืมแล้ว
บ่ลืมดอก ฮะ
ซื้อให้ย่าก่อนคนละบาท
แมน
เดี๋ยวย่าสิซื้อคืน
เอาจังซี่เอาซื้อให้ยาคนละบาทก่อนยาสิคือซื้อคืนให้ไป
ซื้อให้ย่าก่อนสิ
ไอ้นี่เราอยู่
ซื้อให้ยาคนละบาทซะก่อน
ซื้อให้ย่าก่อนเดี๋ยวย่าสิคืนให้
ยาสิคืนให้ดอก
เราจะในใจคือเราอยู่
เฮ้ย
เอายามียากับให้ลูกให้หลานยืมก่อน หลานกำลังช็อตช่วง แต่นางกับโควิดอีกแล้วโอ๊ย
มันบ่เมียน
นั่งอยู่
มันมีดอกโควิดมันอยู่หม่องอื่นพุ่น
บ่มีไม่อยู่
มันบ่กล้ามาใกล้เฮาดอก
เออกันนั่นล่ะ
มันวิดหน้าวิดหลังไปแล้ว
แม่ มันมีแต่ว่าใบตรงใส่
มันมีจะไปตัด
ให้มันไปทางอื่นพุ่นโค
มีแต่อุเปิดบอกเปิดมาเอาเอง
โคไปทางอื่นพุ่นล่ะหามานี่พะนะพี่น้อง
แต่มัน มาไกลแล้วถอดทางบ่มีเงินเติม
ก็มี ก็มีเปาะก็มีเปาะเอิงมาซอย แก้มสกาวเดือน ซอยงานซอยการลำพันหลงเหลงอยู่นี่ เพราะว่ามื้ออื่นเขาเจ้าอ่ะสิเอาไปส่ง
ไม่ใช่
เอเย่นใหญ่ สิเอาไปไสก็เอาไปไสก็ไปถ่ายทอดไสก็ เทศทอดตลาดทางไหน
ไปเยอรมันค่ะนี่
ปาดไปเยอรมันพะนะพี่น้องมึงดูปลาแดกแซ่บปากแดงจักดังบ่ดังบัดนี้ สั่งฮอดประเทศนอกประเทศหน้าเยอรมอกเยอรมันก็สั่งโพดโพส่งทางไหนนี่ทางเครื่องบินหรือทางเรือ
เรือค่ะไปเรือ
ไปเรือพะนะขี่รถล่องเรือไปเหนือล่องใต้
ไปเลีย
ปาดไปเยอรมันหมดตัวนี้ค่าส่งสิจักหมื่นจักแสนบัด
บ่หลายแสนหรอกค่ะสี่ห้าแสนนี่ล่ะ
โพดให้แท้สิไปขายขวดเท่าใด ไปขายลังเท่าใด
ขายคนละห้าสิบบาท ค่าส่งสี่ห้าแสนนี่
โอ้ยตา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 ย บ้านปลาแดก
ตัวละห้าร้อย
ผู้ใดอยากได้มาเลยค่ะเด้อลังหนึ่งกับสองโหล โหลหนึ่งก็ขายอยู่บ้านเฮาจำหน่ายกะ โหลละสามร้อยยี่สิบโอ้สามร้อยห้าสิบ
ใครอยากได้เยอะๆละมากกับหัวละสามร้อยก็บาทนะคะสี่ร้อยบาท
อ่าบ้านเฮาส่ง
เก็บเบิดทุกขวดบ่นี่
ส่งโหลละ
เอาบาท
สามร้อยห้าสิบพนาค่าส่งค่าส่งประมาณร้อยหนึ่ง
เยอรมัน
ตะวัน คันผู้ใดอยากได้โหลก็เอาโหลผู้ใดอยากได้สองโหลอันนี้กล่องหนึ่งคือสองโหล พะนะ
เอา
มากนะ
พะนะพะนะ
ติดสติกเกอร์ไม่สวยเลยแม่ มาไปอีกแล้ว มึงทำอะไรมาเนี่ย แม่มัน สวยมาก
บักพร้าวอยู่ไสบักพร้าว
ที่ไหนมา
ไม่ว่าจอดเลิกเถอะ พี่น้องจะบอก
สี่แปด แค่ไหนที่ว่าขี่ถึงห้องที่ว่าขี่เลย
บ่แม่นเขาเจ้าสิมาเอาปลาร้าปลาแดกบ่
เขาเราที่ขี่ถึงมากหอดงาน
เอา
เอา
คุณนัท
ว่าเป็นผู้ใด
ดีค่ะ
มามามา
กำลังสิจมว่าผู้ใดคือว่าจอดในแท้
น้องนัท
เออว่าเป็นผู้ใด ก็จะมาเอาปลาแดกพะนะ
ปลาร้าร้อยโล
ปลาร้าร้อยโล
เอาก็เอา
อุ้ยขอบคุณค่ะ
พี่ขี่รถกระบะมา
โอ้ยสวรรค์สวรรค์นั่งนั่งกันนั่งกันเอาคือมาเปิดพัดลม
โอ้ย สวัสดีค่ะ
มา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 
ไปกันเลยจม
สวรรค์สวรรค์ ไปใส่มามาแต่ใส่
รับเหมาก่อสร้าง
ลูกเต้าเล่าก่อเดี
เด็กๆไปเรียน
ฮะ ใครไปรับน้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวกลับค่ะ
บ่แม่นอำนาจโทรหาบ่
มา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 
อำนาจโทรหาบ่
ค่ะ
มาแล้ว
อำนาจโทรหามาโจ้บ่
มันคือน่าจะไปไหน
ก็จะไปทำอะไรได้หน่อย ไปแล้วมันไปทำงาน
ป้าไปผู้เดียวอยู่แล้ว
อ๋อหนูอิงมันคือว่าบริจายขาเทอม
เป็นอย่างคือพ่อใจอยากรู้อยู่กับโน่นนี่กับว่า
เขาบอกอันเขาบอกคู่บอกคู่คือว่าบริหายใจขาเทอมหนูอิงมันสิไหม
เอาคือดีเนี่ย
เทอมหนีบริจายขาเทอม
ดีละโน่นนี่กับพ่อ
ไม่ถามมันหนูอิงบริจายขาเทอมบ่
บ่แม่นมีเส้นมีสายบ่
เป็นสายใจว่าเป็นสายหลังใจ
บอกเขาคู่ เขาคู่บอกให้อิงใจเขาก็ดี
บอกโน่นนี่เลยถ้าจะใจอยู่ดอก
มีเส้นมีสาย
เขายังไม่ให้จ่ายคืออิงมีอะไรเรื่องอะไร ใช่ไหมป้าป้าก็ยังไม่จ่าย
ยังเพราะว่าเขายังไม่ให้จ่ายหรือว่าเขาจะนัดไปวันที่สิบเก้า
อิงก็บ่รู้
เขาจะนัดไปสิบเก้า
อัน ทุกคน
เนี่ย
ไปนั่งเร็ว
กินข้าวอิ่มแล้วจักหน่อยก็จั่งสิอาบน้ำพี่น้องโอ้ย
ไป ไปหาน้ำเออเส้นไปหาน้ำมัน เออมันมันที่ว่าเรา ไปไป โอเค
อาบน้ำอาบในสาเกิน
ไปตัวไปกินไปแปลงในหลัง ไปไปสามไป แต่ว่าไปดอกแล้วไม่เห็นปลาท่านไปเฮียน บริเวณอย่างที่ ขันผู้ทางไปต้องไป ที่บริงานไปแล้ว กินข้าวไปนะ แล้วเราก็เอามา
เสื้อเหรอ เนี่ย แม่เลขปีนี้จะซื้อหลายป่ะ
ฮะ
ข้าวอยู่จะกี่
ข้อยบ่ได้ซื้อใต้ดิน
แล้วไอ้พออยู่เลย
เอาดิ เราออกซื้อซะห้าห้ามันออก
ข้อยบ่ได้ซื้อใต้ดินแหมข้อยซื้อแต่อันลอตเตอรี่
สองสามออกสองสอง
เส้นลอตเตอรี่ สี่ตัวโอสี่คู่ สี่ใบ
ยายบอกว่าเจ้าเป็นยายเช่าซื้อเองไหมแต่ยินยายซื้อแต่แต่นี้
ลอตเตอรี่ซื้อ ศูนย์สี่เก้า สี่ใบ กับหนึ่งสาม หนึ่งสามแล้วออกแล้วตายมือวันที่สิบสามนี่
ตายสิบสาม
ปีปี อายุสี่สิบเก้าปี
งวดงวดก่อนมันออกเก้าสี่บัดงวดนี้มันสิมาออกสี่เก้า
ร้อยสี่เก้าเกิดแล้ว
เส้นในตัวละสองพัน ลดเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่
เส้นหรือว่าหาเปอร์เซ็นต์
ไปได้เลขหกสองเอาลอตเตอรี่สี่ใบ แบ่งกันกับคุณนายหน่อยคนละสองใบ หกสอง เลขท้ายรถวีรพงษ์
เจ็ดเก้าจะซื้อหรือว่า
ซื้อแล้ว ข่อยว่าสิซื้อในเว็บข่อยบ่มีเงินในเว็บ โอ้ข่อยบ่มีเงินในอันบัญชี ข่อยเลยบ่ได้ซื้อซ้ำ เจ้าก็บ่ซื้อให้ข่อยเนาะ
มีเงินไหม
เออ ออกตัวใดก็ออกมาโลดบ่ได้ค้ำออกกำคือคนดอก ตัวใดข่อยซื้อนี่ออกมาโลด
แล้วก็สิโอนให้โอนให้แล้วก็ลบหน้าลบหลังเลย ไปซื้อไปไปไปโอนเงินให้
<laughs> ก็บ่ว่าให้มึงออกเงินก่อน
เอาว่าหันคือว่าไปซื้อไก่แล้ว
เอาผู้ใดพาไปจับเนี่ยมันเด้ จับได้อะ มาจับมันแรง
คันคันไก่อยากกินคันอยากกินไก่บ้านยามเว็นเนี่ยไปตลาด
บอกว่าใส่ซุ่ม
เออจะไกลบ้านจะไกลอยู่เสียแล้ว
เอาใกล้บ้านเขาลุกขนแหม นี่อยู่โกสมนี่มันมื้อนี้วันพุธมีตลาดอัน ตลาดอันถนนคนเดินไปเลยโกสม
ทางโรงพัก
ไม่ใช่อยู่ที่อยู่ที่เชียงยืนอันอันอยู่หมองอันนั่นไหมมองออกไปอันเส้นทางเชียงยืนน่ะ
หลังโรงพักบอก ทางหลัง
บ่แม่นบ่แม่นอยู่หันเด้บ่แม่นอยู่ออมสินเด้ออมสินมันต้องเป็นวันอาทิตย์วันเสาร์ อันนี้อยู่มันหมองทางออกไปทาง
ไปขี้เกียจไปบ้าง
ออกไปทางเชียงยืน ถนนคนเดินมีสุอย่าง
ยุ่ง เคยพออีหลีแบบนี้
เอ้ยอยากได้
เบิ่ง
กุ้งเต้นเนาะกุ้งเต้นไม่กินก็ตำบักหุ่งเนาะที่แซ่บเนาะ แตกแตกยั่วๆ
ต้องเก็บ
แม่บักพร้าวย่ายังบ่ หึ บักพร้าวมีบ่บักพร้าวเนาะบักพร้าวอ่อน ฮะ
กินข้าว
บักพร้าวอ่อนมีบ่อยู่รถ ว่านนี่
ก็บอกเนาะคือน้ำทางมาให้
บัดนี้ก็ซื้อมาให้แม่นะแม่แม่ก็กินนี่แหละกินแต่นี่ไปนี่เขาว่ามันล้างสารพิษดี
เห็นเขาขาย
เขาว่ามันล้างสารพิษนี่แม่อันบักพร้าวอ่อนบักพร้าวเผาแม่
อ๋อ น้ำน้ำเตี๋ยวเลย
เออมาเอามากินน้ำมัน ซื้อมาให้ในเด้อมื้อรุ่นเด้อ
ทางข้างใหญ่
หน่วยเอาปล่อยแปะ
ชี้มากมั้งแม่น
อันเขาเปียกปอกเปียกแล้วน้ำมันหวาน
พอแล้ว พอไป
มะพร้าวเผาเขาว่ากินแล้วมันจะมี เอ่อมีล้างสารพิษตัวนี้ออกไป
เขาบอกว่ามันเป็นน้ำบริสุทธิ์
อืม
อยู่หนองเรือไหล
อยู่บ้านมาให้กินเนี่ยเพ่ ที่แม่เอามานั่น
มื้อเช้าก็เห็นนางมื้อใดมื้อเช้า ก็เห็นนางอยู่
เพื่อนนี่กินแล้ว มันสิเหลืออยู่ประมาณจักหน่วยสองหน่วย
บอกกันแบบบอกกันที่แบบคนนอนนอนตัวน้อยอยู่เสาตรงย่างขึ้นเลย ตื่นเช้าเนี่ยย่างจบบ่กี่ชั่วโมงมาตาย
นี่ล่ะชีวิตคนเฮาบ่แน่บ่นอน
บ่แน่นอนเลย ก็คันสิว่าพัฒนาว่าสิกินเนื้อย่าง
มื้อนี้นอนยามมื้อแลงตื่นขึ้นมายามมื้อเช้าจั่งว่าเจ้าของยัง
เออ ตื่นขึ้นมายังว่าเจ้าของยัง
มื้อนั้นเราก็เห็นเรามาหาหมีฝ่ายอยู่ ไหนอยู่ไสวะ ก็เป็นลงทีหวยฝ่ายนะ
ก็นอนอยู่ดีๆตื่นเช้าขึ้นมายังว่าตายอยู่
นั่งไม่แย่เดินนั่งเล่นไพ่อยู่บ้านกัน ตึบ ข้าห้องไผ่เลย
เอามานี่
ปิดคลิปแล้วเดะบัดนี้ปิดคลิปแล้ว คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้คลิปหน้าจั่งว่ากันใหม่ คลิปนี้ส้มปลาแดกค่ะพี่น้อง มีแต่ธุรกิจ
เติมเงินให้ร้อยหนึ่ง